ครับมาดูจะมาสอนวิธีทำทอดเจียวกากเจียว นั่นเราจะเห็นฟองใช่ไหมครับที่มันเดือดอยู่นะ ฟองมันจะมีฟองอยู่ อันนี้เราจะเพิ่งเอาขึ้นนะครับ มันไล่ให้มันไล่น้ำมันออกยังไม่หมด คือให้ฟองตัวเนี้ยมันนิ่งนิ่งสนิทพักหนึ่งอ่ะเอาขึ้นได้เลยครับน้ำมันมันหมดแล้ว โอเคครับ นะครับ ฟองนิ่งสนิทแล้วนะครับนะสีมันก็จะได้พอดีเดี๋ยวเรามาขึ้นกันเลยครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวมันไหม้นะถ้าฟองเขาหยุดสนิทแล้วเราก็ขึ้นได้เลย ปิดไฟนะครับปิดไฟขึ้นได้เลย นะครับ แล้วเอาเขาพักไว้แป๊บหนึ่ง เขาก็จะเหลืองทอง สีก็จะสวยขึ้นก็จะเดินหน้าไปอีกนะครับเพราะยังมีความร้อนอยู่